แป๊บนึง
โอ้แคบเอานะมันไม่เหมือนถ่ายเอาเลยโอ้
อืม
อืมนั่นแหละครับ
ถ่ายได้บ่โอ
นะครับ
จับให้ก็ได้
One two three ชีดชีด again please โอเคครับ
อืมโอ้โหไปถ่ายรูปกับ
เอ่อลุงขอถ่ายรูปนั้นไม่ได้ไหม
ถ่ายได้ครับถ่ายได้
ถ่ายได้
ถ่ายได้ครับถ่ายคู่ไว้ก็ได้ครับ
พวกหนูก็ไปวันนี้เมื่อวานพวกเราไปขึ้นเหนือเขาไหนนะเข้าไปก่อนที่ห้องไปนะเอ่อหนองบัวน่ะ
น้องบัว
เออไม่ใช่หนองบัวอะไรวะ
น้องบัวลำพูบนรู้ว่าน้อง
ไม่
อยู่เขตไหนสกลนคร
ที่ไหนวะ
การบึงการ
บึง
บึงกาฬเอาถ้ำนาคา
ค่ะโหสูงมากเคยไปกันไหม
สูงครับเคยครับ ขึ้นไปถ้ำหลวงปู่เสาข้างบน
จ้ะจ้ะ
เคยไปกราบอาทิท่านหรือยัง
หลวงปู่เสาเรา
หลวงปู่เสาอยู่ข้างบน
เราไม่ได้ขึ้น
ที่หลังหลังภูเขาเลยครับที่เป็นลานหินบน
ต้องเลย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 ถ้ำนาคา
ที่เป็นเจดีย์ทอง
อ๋อใช่
อันนั้นนะครับ
ไปไหว้
อาทิของหลวงปู่
อ๋อพวกหนูไปไหว้นั่นแหละ
ครับ ก็จะมีสองหลวงปู่เนาะ
ครับ
บนหลังเขาเลย
ถูกไหมนี่เข้ามาได้
Well, I'm superstar now.
อืม
แปลว่าไง
บอเป็นดารานะ
อ๋อครับ
มีแต่กล้องเต็มเป็นดารา
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้ครับ เมื่อก่อนมีเป็นร้อยช่อง
แม่
ตอนนี้เขาก็แยกย้ายไปทำคอนเทนต์ที่อื่น ครับเพราะ YouTube ก็จะเป็น YouTube อิสระ อันนี้ไม่อิสระครับ อยู่ผมมีกฎ
แอน
กดลงน้ำ
นี่แหละ
ครับ
อยู่ด้วยกันเนี่ยดี
ครับ ถ้าอยู่นี่ต้องมีกฎ
กดแปดนาที
ก็รออู้บ้านนั้นน่ะ
อันนั้นบ้านเมเดย์ครับ
อ๋อ
อันนั้นจะเป็นห้องน้ำผู้หญิงฝั่งนู้น ข้างหน้าจะเป็นบ้านของเมเดย์บ้านเล็กๆ แล้วก็จะมาทำบ้านหลังใหญ่อยู่ตรงนี้
ไม่ได้ไปเที่ยวเนาะ
ตอนนี้เขาไปอยู่ไอซ์แลนด์ครับเดินทางครับอันนี้มารถอะไรครับ
รถไอเช่ารถเขามา
อืม
เช่ารถมาเดี๋ยวพวกหนูก็ไปอุดรไปเที่ยวอุดร
ครับ
ว่าอุดรเสร็จว่าจะไป
คำชะโนด
ไปมาแล้วนะปีสามปีแล้วไปมา
ครับไปทุกปีครับ
ไป
จะดี ขอพรไม่ยาก
แล้วก็จะไปเที่ยวลาวเที่ยวลาวก็ขึ้นทางเหนือ
อืม
เออดีบ้านๆดีเนาะ
ครับ อันนี้มิสเตอร์นี่ยังทำงานอยู่ใช่ไหมครับ
ทำค่ะ
ยังทำอยู่เนาะยังไม่เกษียณ
แกขับรถเครนใหญ่
ครับอืมแต่ใกล้แล้วแหละ อายุน่าจะเกือบ
What you
น่าจะห้าสิบกว่าแล้ว
ใช่นะคะ
อีกกี่ปีถึงจะ early
อีกนาน
อ๋ออีกนานใช่ไหม
แกขับรถ
โอ้อยากคิ้วเขาอยากปูแบบเอฟ
แกขับทุกอย่าง
โอ้
ครับโอ้รถสามตอนก็ขับ มันจะขี่รถตามตอนนั้นมิสเตอร์เกรแฮมเดวิดครับ
Yes ลุงพลโชว์ speak English
ก็ได้นิดหน่อย
ได้พูดพูด
ถ้าพูดยาว
จะได้ไม่ได้เห็นป้า
ไม่ได้
แตนเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันหน้าเนี่ยมาใหม่
ๆ ครับป้าแตนก็จะนานๆมาทีหนึ่งครับ แล้วก็บางทีก็เย็นๆก็มา
เห็นกันทุกคนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนช่องนั้นช่องนี้
ค่ะ
จำจำช่องไหนได้บ้างครับ
เห็นไหมครับ
ทุกคนไอ้อันเนี้ยไอ้อะไรนะลูกลุงจิมลุงจิมไปไหนอะ
สังเกตไหมครับ
ลุงจิมไม่สบายครับ
อ๋อ
สังเกตไหมครับ ถ้าเขาได้ถ่ายคลิปเขาจะตากแดด เขาไม่กลัวแดดครับ
แดดแดดแดดเย็นครับ ถ้าเกิดได้ถ่ายคลิปแดดเย็นทันทีนะ
โอเค
จำได้จำจำได้อยู่แต่แต่ไม่จำชื่อไม่ได้
นั่นจำได้ไหมนั่น นั่น
คนนั่งอยู่นั่นน่ะ
นี่บ้านเขา
นี่นี่อยากอยากตีด้วย
โอ้ย
จำได้คนนั้น
ดื้อ
ผมไม่ดื้อครับผมเป็นเด็กดีผมเป็นเด็กดี
พูด เก่งเวลาดูดูนะอืมทำไมพูดเก่งจังเลยอยากจะ
อย่าอย่าเอาหมวกตีค่ะ
ตี
ได้ตีแล้วครับ ตอนนี้
ได้ตีแล้ว
ฝากฝากตีด้วยครับ ฝากตีอีกทีหนึ่ง
เอาเอาเหล็ก
ฝากอีกสักที
ตัวไหม
อีกสักทีฮะอีกสักที
เล็กสั้นก็มีนะ
อ่าเอาเหล็กเลยค่ะ
อ่าแล้วพี่พี่
แอน
พี่แอนชอบทำขนมทำอาหารเจ
ครับ เจตลอดชีวิตครับผมอยู่ด้วยไม่ได้ครับเจ
แต่แต่หนูอยู่กับลุงได้เพราะหนูกินจี
แล้วออกจากนี้จะไปที่อุดร
ค่ะไปอุดร
ไปที่เมืองอุดรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ไปนอนสักสองคืนสามคืน
ที่อุดรน่ะจังหวัดอุดรเลยบึงยังกับ
น้องประจักษ์
อ่าน้องประจักษ์ศิลปาคม
อืมหนูมีเพื่อนอยู่อุดรไงจะไปหาเขา
อันนี้อยู่จังหวัดหนองแสง
อยู่จังหวัดหนองแสง
บ้านหนองแสงอำเภอตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดหนองแสง
บาดบาดบาด
ล่าสุดก็ออกแสง
แยกออกจากอุดร
อีกหน่อย
ล่าสุดออกแสง
ไปพวกหนูเดินเล่น
ได้ครับ
ได้เนาะ
เดินเล่นถ่ายรูปได้ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Thank you very much sir.
bye bye แล้ว โอ้ยน่ารักแท้เนาะ
เกียรติมากที่ เอฟ ซี
ได้รับเกียรติจริง ๆ เลยเนาะ
Yes.
อืมยิ้มนี่นะคะ นี่นะคะ ขนมที่เนาะเอามาฝากเนาะ
มีขนมมาฝาก
You're welcome.
ขนมมาฝาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินถ่ายเลยเด้อไม่ได้กินข้าวกินปลาด้วยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่น้ำเย็นให้ให้เขาหน่อยดิหยิบน้ำมีไหมเปิด
หนูมีน้ำมาอยู่
อ๋อมีไหม
มีน้ำมาอยู่เฟิร์น
น้ำเย็นค่ะ
น้ำเย็นนั่นแหละ
ค่ะ เดี๋ยวจะเดิน
นี่นะคะ น้ำเย็นๆนะคะ
แล้วก็จะเดินไปส่ง เอฟ ซี อีก เดินไปส่ง เอฟ ซี อีกนะคะอืมน้ำเย็นๆนะคะ มาถึงที่แล้วเนาะ
อ่านี่ค่ะร้อนๆนะคะเย็น
อืมนะคะ
ไป
อืมอืมโอ้โหน่ารักดีแท้เนาะ ก็เดินนะคะ ไปส่ง เอฟ ซี เนาะเดินมาแล้วก็เดินไปนะคะ โอ้โห เอฟ ซี ก็นะ มาสี่คนสี่ท่านนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยเนาะมาด้วยใจจริง ๆ นะคะ ไกลแค่ไหนก็มานะคะ เพราะว่าเนาะมาด้วยใจจริง ๆ นะคะ แล้วก็ดีใจนะคะ ดีใจที่ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี มาทางไกลก็ยังมานะคะเนาะมานะคะ เห็นหน้าเห็นตาลุงแล้วนะคะ แต่วันนี้ไม่เห็นป้าแตนเนาะอืมนะคะ เราก็ได้เห็นนะคะ ชาวค่ะ คนต่างชาติก็ยังมาเนาะมาอยู่เห็นหน้าเห็นตาคุณลุงคุณป้าแล้วเนาะค่ะแต่วันนี้ป้าไม่ไม่มานะคะ วันนี้ป้าไม่ได้มา ก็เลยมาอยู่ที่นี่กันเนาะอยู่ที่โคกหนองนาจำปาดง ตอนนี้ก็นะคะ มี เอฟ ซี มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆเนาะอืมถ่ายได้ทุกที่เลยเด้อ <laughs> ถ่ายได้เลยนะคะ นี่นะคะแต่ก็จะพา เอฟ ซี เนาะไปเดินนะคะ เดินถ่ายรูปองค์ปู่ปาริจิตนาคราชของเราเนาะตอนนี้ก็อืมเดิน
Okay, I'll get the aircon on.
ลุงหนูไปก่อนเด้อ ถ่ายกับลุงบ้านนอกก่อน
ลุงกับพี่ไทยบ้านนอกก่อนอ้าว
ไม่รวยเด้อเงินไหนน้องเข้ามา
ถ่ายให้หน้าเดี๋ยวไอ้
ครับ
โอ้ย
เอาหันไปทางนี้
ไทยบ้านนอกอะได้อันนั้นล่ะ
ไปทางนู้นป่ะไปไปไป
ให้คุณก็งามงาม
มาพี่เอ้ยมาพี่เราเห็นองค์พ่อปู่พี่มา
ปลาเออ
เอาลุงพันธุ์ก็สิเดินไปอืมใช่นี่นะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ได้ไอ้
มามาทางนี้ไง
เห็นน้ำบอเห็นองค์พ่อปูน้ำบอ นี่นะคะ ลุงพันธุ์ก็เยี่ยมนะคะ สุดยอดนะคะเนาะได้ถ่ายรูปกับนะคะ ชาวอังกฤษนะคะ โอ้ยเพื่อนก็ มาด้วยใจจริง ๆ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ